จริงๆอ่ะ
เนี่ยบาแม่แน่
จริงๆอ่ะดิ
ปาติล่ะ
เพื่อนพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าชื่ออะไรยังไม่รู้
ถามหนูเขาว่าชื่อเด็กหญิงอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร
บ้านแม่เลย
ประมาณอะไร มิสั
วิเศ
อะไรนะ
วิเศ
วิเซ วิเซ หนูชื่อวิเซเหรอคะ
มิสั
ฮะ
มิสั
อะไรอ่ะ
วิเศ
อ่ะโอเค
จริงๆอ่ะ
เนี่ยบาแม่แน่
จริงๆอ่ะดิ
ปาติล่ะ
เพื่อนพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าชื่ออะไรยังไม่รู้
ถามหนูเขาว่าชื่อเด็กหญิงอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร
บ้านแม่เลย
ประมาณอะไร มิสั
วิเศ
อะไรนะ
วิเศ
วิเซ วิเซ หนูชื่อวิเซเหรอคะ
มิสั
ฮะ
มิสั
อะไรอ่ะ
วิเศ
อ่ะโอเค
จริงๆอ่ะ
เนี่ยบาแม่แน่
จริงๆอ่ะดิ
ปาติล่ะ
เพื่อนพูดว่าอะไร
เขาบอกว่าชื่ออะไรยังไม่รู้
ถามหนูเขาว่าชื่อเด็กหญิงอะไร ชื่อเล่นชื่ออะไร
บ้านแม่เลย
ประมาณอะไร มิสั
วิเศ
อะไรนะ
วิเศ
วิเซ วิเซ หนูชื่อวิเซเหรอคะ
มิสั
ฮะ
มิสั
อะไรอ่ะ
วิเศ
อ่ะโอเค